อยู่ออสเตรเลียค่ะ เมื่อตอนเที่ยงอยากกินน้ำพริกค่ะ วันนี้ก็เลยทำน้ำพริกเห็ดค่ะ นี่ก็ทำน้ำพริกมาหลายสูตรแล้วนะคะ สูตรนี้น่าจะเป็นสูตรที่ 5 หรือไม่ก็ 6 นี่แหละค่ะ เห็ดที่ใช้ใช้เห็ดอะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบกินค่ะ ที่บ้านมีเห็ดนี้ก็เลยเอาเห็ดนี้นี่แหละค่ะ มาทำน้ำพริก ล้างเห็ดสะอาดแล้วก็เอามาลวกน้ำร้อนก่อนหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็พักตั้งไว้นะคะ เดี๋ยวจะไปคั่วส่วนผสมสำคัญก่อนทำน้ำพริกค่ะ ตั้งกระทะค่ะ เอากระเทียม 5 กลีบนะคะ หอมแดงฝรั่งขนาดกลางครึ่งหัวนะคะ หรือว่าหอมแดงไทยเรา 5 หัวค่ะ แล้วก็พริกสดตามใจชอบนะคะ เอามาคั่วบนกระทะร้อนๆจนเกรียมแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เทลงครกค่ะ นี่ก็ใช้กรรไกรตัดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าทำให้ตำง่ายขึ้นแล้วมันร่นเวลาเร็วขึ้นค่ะ ใส่ผงชูรสชูใจแล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็ตำสักพักให้ละเอียดแบบพอเหมาะ ก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ 2-3 ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับยี่ห้อน้ำปลาร้าอีกว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยความเข้มข้นมันก็ไม่เท่ากันใช่ไหมคะ บีบมะนาวนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลานะคะ ขอกลิ่นน้ำปลานิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดลวกลงไปค่ะ โรยด้วยผักชีต้นหอมสับค่ะ แล้วก็พริกป่นค่ะ พริกป่นจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ใส่แล้วสีมันสวยขึ้นค่ะ วันนี้สามีเติมข้าว 2 รอบค่ะ ตัวเองเติมข้าว 2 รอบครึ่งนะคะ น้ำพริกเห็ดสูตรเด็ดใครชอบกินเห็ดลองทำดูนะคะ